สวัสดีค่ะ คนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะ สวัสดีจาก ทะเลอันสวยงาม ท้องฟ้าอันสดใสและแสงแดดอันแผดจ้านะจ๊ะ สวัสดีจาก เมือง Marbella นะคะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษก็จะจะออกเสียงว่า Marbella นะคะ แต่เราเรียกกันว่า Marbella นะคะ เจโลอยู่ตรงหาดนะคะ หาดหนึ่งนะคะใน ย่าน Marbella ซึ่งเป็นหาดยาวนะคะ แล้วมีชื่อหาดเรียกเป็นของตัวเอง ต่างๆนานาอย่างเออซานเปโตร หาดบานูส อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จำชื่อได้ไม่หมดเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าชม เล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าบรรยากาศของ เมือง Marbella เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่เป็น หลังคาหลังคาเนี่ย เป็นร้านอาหารซีฟู้ดซะส่วนมากนะคะ แล้วก็ ข้างหน้าร้านอาหารก็เป็นตรงนั้นก็เป็น เอ่อกางเต็นท์ไม่ใช่กางเต็นท์เก้าอี้อาบแดดนะคะ ให้วาดภาพว่าเกาะเสม็ดหรืออะไรยังไงเมืองไทยเนี่ยเขาเอาเก้าอี้มาอาบแดดอย่างเงี้ย นี่ก็จะคล้ายๆกัน นะคะ แต่คนก็จะเยอะมากนะ คนจะคับคั่งมาก และข้างๆก็จะเป็นร้านอาหารอาหารต่างๆ และร้านไอติม ร้านอาหาร ร้านยา ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวจะเป็นครอบครัว เด็กวัยรุ่นนะคะ และผู้สูงอายุนะคะ มีครบทุกวัยเลยนะคะ หาดตรงโซนเนี้ย มันจะเป็น center ของ เมือง Marbella นะคะ แล้ว คนมันจะเยอะมากและมันจะแน่นมากนะคะ ก็ ส่วนห่างๆไปโพ้นไกลๆหน่อย ก็จะเป็นยิบรอลตาร์นะคะ ประเทศยิบรอลตาร์เมืองขึ้นของ อังกฤษนะคะ อีกไกลมากๆเลยนะคะ ยังไม่ใช่แบบว่า ตรงข้างหน้านี้ไปไกลโพ้นเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าทางนี้นะก็คือจะไปเมืองมาลากานะคะ เมืองมาลากา เอาเป็นว่าคร่าวๆนะคะ อย่าไปลึกนะคะ เดี๋ยว อธิบายไม่ถูกนะคะ แล้วเจโลก็จะวนๆแถวนี้แล้วจะเดินกลับดีกว่านะ เพราะว่า เดินมาไกลพอสมควรละ จริงๆอ่ะเจโลมาเดินหา ตั๋วนะคะ ไปเที่ยว เทคนะคะ จะไปดิสโกเทค ที่นี่ เทคเทคเทคเนี่ยเมืองนอกเนี่ยเขาจะเรียกดิสโก้ซะส่วนมากนะคะ แต่ที่ สเปนเนี่ยเขาจะเรียก ดิสโกดิสโกเทคค่ะ ก็ดิสโกเทคนั่นเองนะคะ อืม ก็เดินกันชมกันไปนิดๆหน่อยๆนะ เนี่ย ผู้คนจะมาอาบแดดกันเต็มกันไปหมดเลยนะคะ บางคนผู้หญิงก็ก็ไม่อายก็ก็ถอดยกทรงอาบโนบรากันไปเลยนะคะ แต่ส่วนเจโลเนี่ยไม่กล้าโนบรานะคะเพราะอายเป็นคนขี้อาย แล้วหาร้านเดินมาไกลพอสมควรละ เดินมาไกลพอสมควรแล้วนะยังไม่เจอร้าน ร้านขายตั๋ว ไปเที่ยวดิสโก้เลย ไม่จะได้เที่ยวหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างคืนศุกร์เสาร์เงี้ย เอ่อสเปนเขาจะขายตั๋วก่อนนะคะให้ถือถือเป็นตั๋วไปแล้วก็ศุกร์เสาร์เนี่ย ถ้าไม่มีตั๋วจะเข้าไม่ได้เพราะคนมันจะเยอะมากแล้วต่อแถวอย่างเงี้ยแล้ว บอดี้การ์ดเขาก็ไม่ไม่ปล่อยให้เราเข้าเพราะว่าคนมันเยอะเขาก็จะเลือกเอาคนที่เขามีตั๋วก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเจโรยังไม่เห็นเลยว่าขายกันที่ไหนอ่ะอย่างที่เอ่อมาดริด บาร์เซโลนาเขาจะมีขาย ทั่วไปตามท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เนี่ย ยังไม่เห็นเลยนะคะอ้าวมี มี shop ตรงนี้ด้วยนะคะ อ้าว เชียย่านช้อปปิ้งเหรอ มาร์เคนนะคะมาร์เคน store อ้าวจะย่านช้อปปิ้งซะงั้นอ้าวอันนี้ห้างหรือเปล่านี่ ถ้ามีห้างก็จะเป็นห้างก็ช้อปปิ้งเลยนะจ๊ะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เจโลมาถึง Marbella หลายวันแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้เดินสุดมาถึงขนาดนี้มาก่อนนะคะ ก็เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อืม ยังไงดีล่ะเธอโอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยนะคะ อืม ถึงว่าจะเดินขึ้นไป <coughs> เลี้ยวขวาขึ้นไปข้างบนเผื่อมีเป็นย่านช้อปปิ้งได้เดินช้อปปิ้งด้วยอะไรด้วยนะคะ Dreamer Dreamer นี่จะเทคหรือเปล่าเนี่ย คืออะไรอ่ะ Night Club in Marbella เนี่ยเขาขายตั๋วแต่ว่าคนขายตั๋วยังไม่มานะคะ คิดว่าเป็นเขาขายตั๋วแต่คนตั๋วยังยังไม่ออก Dreamer เนี่ย มันอยู่ที่ไหนเธอฉันอยากจะรู้ เนี่ยคน เนี่ยมันจะออกกี่โมงเนี่ยฉันจะรอไม่ไหวแล้ว ฉันจะซื้อตั๋ว ฉันอยาก dance ไม่เหมือนมีเป็นที่เหมือนเป็นตั้งๆอย่างเงี้ยตลอดเส้นทางเลยแต่ยังไม่มีผู้ชายหน้าไหน ใครหน้าไหนมาขายของนะคะ เชโลคงต้องพักก่อนแล้วก็ ค่อยเดินย้อนกลับไป ก็ นั่งเล่นกันแล้วกันค่ะ นั่งเล่นอ่อยผู้เผื่อผู้จะมาจิก เจโรจะได้ search ด้วยว่ามีอะไรที่เที่ยวอะไรแถวนี้บ้างสงสัยจะอีเดดรีมเมอร์เนี่ยมันอยู่แถวนี้หรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่า คลิปนี้เจโรขอจบแค่นี้ก่อนนะคะให้ชมบรรยากาศ ทะเล Marbella นิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ